สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ วันนี้จิ๋มจะพาเพื่อนๆมาดูต้นบอนสีที่จิ๋มสั่งซื้อออนไลน์มานะคะ เพื่อนๆมันเป็นบอนกาบนะคะ แล้วทีนี้จิ๋มเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อ่ามันเหมือนจะเหี่ยวนะ เหมือนจะตายนะคะ จิ๋มก็เลยเอาลงอบไว้นะคะ เพื่อนๆวันนี้ก็ น้องฟื้นตัวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ จิ๋มอบไว้ในนี้นะคะนี่ นะคะ กระปุกนี้นะคะเป็นกระปุกแบบรุ่นใหญ่เลยนะคะ ราคาเก้าสิบบาทนะ ที่จริงจิ๋มซื้อมาแช่พวกหน่อไม้ดองอะไรอย่างนี้นะคะจิ๋มซื้อมานะคะก็เลย ค่ะตอนนี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยเอามา ทำประโยชน์นะคะ โดยการเอามาอบนะคะ ต้นบอนสีที่ยังไม่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆมานี่ค่ะ ตอนแรกนะคะยังไม่มีอ่า อ่า นี่เป็นบอนสีหน่อบอนสีนะเพื่อนๆเอาออกก่อนน้ำเยอะ <laughs> ค่ะตอนแรกนะคะ นี่เป็นบอนกาบที่จิมสั่งซื้อมาเนาะตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า อ่า ตอนแรกนะคะ ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี ยังไม่มีใบนี้โผล่ออกมาเนาะตอนแรกจะมีแค่ใบนี้นะคะ ใบเดียวเนาะที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ตอนนี้น้องโผล่มาขนาดนี้แล้วนี่ นะคะโผล่มาใบนี้กับใบนี้นะคะ น่าจะมี มีรากนะคะ มีต้นนะที่ สมบูรณ์นะคะ รอดแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะ จิมก็จะอบต่อนะคะเพื่อนๆจะอบต่อให้ใบสูงมานะคะ ให้สูงมาขนาดนี้เลย หรือสักสองสามใบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะจิมก็ยังไม่เอาออกมานะคะ รู้สึกว่าบอน บอนนี่จะเป็นบอนตู้นะคะ แต่แม่ค้านะคะคุณพี่นะคะ คุณพี่ที่เลี้ยง ท่านก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ แต่นะคะเรา เราเอาเขามาอยู่ในตู้แล้วนะคะ เรา อย่าพึ่งคือเอาเขาออกมาเลยปุ๊บปั๊บไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะ ช็อกนะคะ เราต้องให้เขาต้นโตเต็มที่นะคะ โตแข็งแรงนะคะ โดยการคือจิ๋มจะให้เขาอยู่ใน ในตู้นี้ก่อนในกระปุกนี้ก่อนนะจนกว่าจะมีสักสองสามใบนะ แล้วค่อยๆเปิดฝานะคะ เปิดฝา ตอนนี้เราปิดฝาเขาอยู่ ต่อไปเราจะเอาลงไปนะคะ เอาไว้ข้างในนี้แล้วก็ทำการเปิดฝาเง้มๆนะคะ เง้มๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเปิดเปิดหมดเลยให้เขาอยู่โดยโดยที่อยู่ในตู้ไปก่อนในกระปุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นจนคิดว่าแข็งแรงเกนะคะ เต็มที่แล้วนะคะ ถึงจะยกมา ไว้ ภายนอกแบบนี้เนาะ ยกมาไว้ข้างนอกนะคะ เพื่อนๆนี่สวยมากนะคะบอนกาบ บอนกาบของพี่เอ็กนะคะ ช่องแม่ใหญ่เอ็กบ้านสวนนะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็ โผล่นอโอ้โผล่ยอดนะคะโผล่ยอดโผล่หลอดมาใหม่นะคะ นี่สองหลอดเลยนะคะ นะเพื่อนๆนี่ สวยมากนะคะ แข็งแรง เอ่อมองเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความ ค่ะ เขาเรียกความอะไร <laughs> ความสมบูรณ์นะ ความแข็งแรงของต้นนะ ตอนแรกมีแค่ใบเดียวมานะคะเพื่อนๆนี่ใบเดียวแบบนี้เลย แล้วก็อบไว้นะคะ นี่แหละบอนสีที่เราอบไว้เขาจะโตเร็วเขาจะแข็งแรงเร็ว โตเร็วนะคะ แต่ไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ได้แต่ในตู้นะคะ พอมาอยู่ข้างนอกเขาจะอ่อนปวกเปียกนะคะ เราเพียงแค่กระตุ้นนะคะ ให้เขาอยู่ในตู้เพียงแค่กระตุ้นให้เขา แตกหลอดเร็ว แตกหน่อเร็วแค่นั้นนะคะ เนาะเพื่อนๆนะคะนี่ อันนี้เป็นบอน <coughs> ขออภัยนะคะ คือบอนกาบนะ บอนกาบสีชมพู จิ้มก็มีอยู่ต้นหนึ่งนี่แหละค่ะ คือชอบค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกชอบ คือเราชอบต้นไหนเราก็ เอาต้นนั้นมาเลี้ยงนะคะ อยาก เราชอบอันไหนเราก็อยากได้ต้นนั้นนะคะ นี่ นะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่สมบูรณ์มากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็น ต้นใหญ่แล้วนะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็จะสวยนะ ประมาณนี้นะคะนี่ ในการ เอาลงอบนะคะ ต้นไหนที่เห็นว่ามันเป็นรอเร่นะคะ ไม่แข็งแรงนะคะ ทำท่าเหมือนจะ ไม่สดชื่นนะคะ เราลงอบเลยนะคะ ถ้าไม่มีกระปุกแบบนี้ก็เอาเป็นถุงก็ได้นะถุงแบบนั้นค่ะ ถุงเนี่ย ถุงแบบนั้นก็ได้นะ เราใส่อบ เราใส่อบไว้เลยนะคะนู่นค่ะ เนี่ยเวลาเราต้องการให้เขาแข็งแรงเราก็เปิดปากถุงไว้อย่างนั้น อันนั้นเป็น บอนแยกหน่อนะคะ ส่วนอันนั้นเป็นชายชน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ชายชนที่จิ๋มอบไว้ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็พามาดูบอนกาบก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูชายชนอีกคลิปหนึ่งนะคะ มันเป็นบอนอยู่ในถุงอบเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ข้างนอกแล้วเขาจะ เขาจะใบเขาจะยุบนะคะ เขาจะแคระเขาจะไม่โตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้มาดูบอนนี้ก่อนนะ เนี่ยบอนกาบสีชมพูนะ รอวันที่เขาจะโตเป็นกอนะคะ นี่เร็วมาก เดี๋ยวจิมจะไว้ในนี้แหละ จนกว่าหัวเขาจะมีหัวใหญ่ต้นใหญ่หลายต้นนะคะ จิมถึงจะเอาเขาไปไว้อยู่ข้างนอกนะคะ เพราะตอนนี้ถือว่ายังไม่แข็งแรงนะคะ ถือว่ายังอ่อนแออยู่เนาะ อ่า แล้วเราจะเอาเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ นี่จิมจะเอาเก็บไว้ เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะ เราใส่น้ำไว้ด้วยนะ เราไม่ต้องรดน้ำ การปิดก็คือปิดแบบนี้แค่นี้ ปิดพึบแบบนี้เฉยๆ ไม่ต้องหมุนไม่ต้องอะไร ปิดแค่ว่าอย่างนี้นะคะ กระปุกนะคะเพื่อนกระกระปุกที่เราอบนั้นนะคะไม่ต้องมืดนะคะไม่ต้องทึบ ให้มีแสงเข้าอย่างนี้นะเขาจะได้สังเคราะห์ แสงได้ นะคะเพื่อนๆเขาจะได้โตเร็วนะคะนี่ค่ะ เราก็เก็บไว้แบบนี้นะจิมได้มา จิมก็จะชอบเอามาอบอยู่อย่างนี้นะถ้าแข็งแรงจิมก็เอาออกต้นไหน ได้มาใหม่จิมก็เอามาใส่ไว้อย่างนี้เลยนะคะเนี่ยแต่เขาก็ค่อยโผล่มาของเขา มาเปิดดูก็โผล่แล้วนะคะ นะคะเราไม่ต้องกังวลเราก็ ลืมลืมไปบ้างอะไรไปบ้างนะมาเปิดดูทีนึงก็เขาก็โตนะคะเพื่อนๆนี่นะคะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวตอนต้นโตเดี๋ยวจิมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะให้เพื่อนๆดูกันว่า เออเขาโตขนาดไหนแข็งแรงขนาดไหนนะคะส่วนวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มารับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ